ระบบใหญ่มากนะครับ เห็นเล็กๆแค่นี้กำลังขับสูงนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบคลาส D นะฮะ
อันนี้เป็นไฟ logic ต่างๆนะครับผม มันมีมาแค่ สี่จุดสอง มันไม่เหมือน มันน่าจะเป็น ห้า โวลต์นะ ก็คือเครื่องไม่ยอมทำงานต่อนะครับผม คือแค่ได้แค่เปิดปิดเครื่องนะครับ ชุดระบบ เมนบอร์ด input อะไรพวกนี้นะครับ จัดเต็มมากเลยนะฮะ งานนี้น่าจะไม่หมูนะครับผม เหมือนไฟมันเป็นแปลกๆนะ สวัสดีครับผม คลิปนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กับตัวเครื่องเสียง Samsung ครับผม อันนี้เป็น Luxury มากนะครับผม มินิมอลมากนะครับ แต่ว่าระบบภายในจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ตัวนี้มาด้วยอาการนะติด Protect นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น Samsung HT F เก้าเจ็ดห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะ ระบบภายในก็น่าจะแน่นเอียดพอสมควรนะ เป็นชุด home theater นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดเครื่อง นี่นะฮะ ก็คือเหมือนเปิดเครื่องได้ปกติเลยนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างเห็นไหม volume ปรับได้นะครับ เห็นไหม ตอบสนองนะ นี่ มันจะใช้งานได้ปกติเลยนะ แต่สังเกตเห็นไหม แป๊บเดียว off ละ ก็คือเครื่องไม่ยอมทำงานต่อนะครับผม คือแค่ได้แค่เปิดปิดเครื่องนะครับ นี่ มันจะขึ้นสัญญาณ input นะฮะ ขึ้นสักแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหม จะขึ้น protect protection ละ ไปละ แล้วก็จะ off นะครับ นี่ ระบบเขาเป็นระบบหลอดด้วยนะ เดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวผมมาเปิดให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในของตัวเครื่องนะครับ ก่อนอื่นใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปอะไรดีๆเด็ดมาให้ทุกคนได้ชม ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ดีๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านในนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตาสวยแค่ไหน ระบบใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะ ว้าว ทุกคนครับ โอ้โห ระบบข้างในครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเต็มๆกัน เดี๋ยวผมถอดออกก่อน ดูสิฮะ สุดยอดมาก จัดเต็มเลยทีเดียวครับ ดูสิฮะ ระบบชุดขยายเนี่ยเป็น เป็น class D นะครับผม class D หรือ class T นะฮะ ชุดระบบ เมนบอร์ด input อะไรพวกนี้นะครับ จัดเต็มมากเลยนะฮะ ดูสิครับ ปรีหลอดด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้ แผ่นซีดียังค้างอยู่ข้างในครับ เพราะว่ากดออกไม่ได้นะมันเปิดตัดก่อนนะครับ ชุดจ่ายไฟ size mini นะครับ แต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพนะครับผม งานเกรดเขาดีมากเลย โอเค เดี๋ยวต้องมาไล่ไฟไล่วงจรให้ดูนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไร
อาการแบบนี้นะครับจากข้อสันนิษฐานของผมนะแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมเคยซ่อมมานะครับ มันก็จะมีอยู่ประมาณ สอง ส่วน สาม ส่วนหลักๆ ก็คือมีชุดจ่ายไฟ มีชุดขยายเสียงนะครับ แล้วก็ตัว Mainboard Control นะครับที่มันมีปัญหานะครับ จากตอนนี้นะครับชุดจ่ายไฟเท่าที่ดูนะครับ ดูด้วยตาเปล่ายังไม่เจอความเสียหายอะไร แล้วก็ตัวเมนบอร์ดก็ยังไม่เจอความเสียหายอะไรนะฮะ แล้วทีนี้ เราต้องเริ่มไล่วัดไฟเช็คไฟดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง มันโอเคนะ อยู่ในสถานะที่สมบูรณ์ไหม เวลาเปิดไฟ สามจุดสาม ไฟ ห้าโวลต์อะไรพวกนี้มีมาครบหรือเปล่านะครับ ต้องมาวัดดูครับ วัดดูแล้วก็วัดดวงงานนี้โอเค เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กแล้วมาวัดไฟดู ไฟพวกไฟ ต้องรอคำสั่งนะครับ นี่นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มานะฮะอันนี้เป็นไฟ logic ต่างๆนะครับผม มันมีมาแค่ สี่จุดสอง มันไม่เหมือน มันน่าจะเป็น ห้า โวลต์นะ กดอีกรอบ เนี่ยไฟ ห้า โวลต์นะครับ นี่ก็ ห้า สามจุดสอง นะครับ ไฟ สามจุดสาม โวลต์เราไฟ สิบสอง โวลต์ ดูไฟเลี้ยงชุดขยายสิครับ มีมาไหม ไฟห้าโวลต์มาเลี้ยง พวก logic ของชุดขยายนะ เห็นไหมไฟแดงๆตรงเนี้ยมันยังทำงานอยู่นะครับ อืม งานนี้น่าจะไม่หมูนะครับผม เหมือนไฟมันเป็นแปลกๆนะ จะห้าก็ไม่ห้า สี่จุดสอง ยังไม่เคยเจอนะครับ เดี๋ยวงานนี้ต้องไล่เช็คกันยกใหญ่เลยนะครับผม เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไล่ขอไล่เช็คนะครับ หาตัวเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า เจอตัวเสียเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัว Samsung ตัวนี้นะครับ อาการแบบนี้น่าจะ ไล่กันยาวครับผม ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับเราจริงๆนะฮะ อืม ระบบภายในก็ใหญ่ด้วยสินะครับ แผงตัวเดียวเนี่ยคือรับผิดชอบทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่ภาคสัญญาณ Input ควบคุมหน้าจอ ควบคุม ซี ดี นะครับ แถมชุดขยายอีกนะ ไม่ได้แยกชิ้นกันเลยนะฮะ มี เอ็ม ซี ยู ตัวหนึ่งประมวลผลเนี่ยนะครับผม อยู่ตัวนี้ อันนี้เป็นของ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังเนี่ยนะฮะ เนี่ย เป็นของ เอช ดี เอ็ม ไอ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ไอตัวนี้นะครับ Samsung ตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราทำอะไรบ้างนะครับ ทำอะไรไปแล้วบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ตอนนี้นะครับผม เรามีการ ถอดชุดขยายตัวนี้ออกไปนะ ตัวนี้เป็นชุดขยายนะครับผม สามตัวนี้ก็ขยายเช่นกันนะครับ
อันนี้เป็นของ ตัวใหญ่หน่อยเป็นซับวูเฟอร์นะครับ ระบบใหญ่มากนะครับ เห็นเล็กๆแค่นี้กำลังขับสูงนะครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบคลาส D นะฮะ ถึงจะเล็กแต่ว่าสเปคเทพครับผม กำลังขับก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์เลยทีเดียวนะฮะต่อข้างนะ ไม่ธรรมดาเลยนะ เทพมากๆเลย แล้วก็แก้ไขยากมาก ยากมากๆเหมือนกันนะครับ คือตอนนี้เราแก้ชุดไฟไปนะฮะ แก้ระบบไฟไป แล้วก็ชุดขยายนะฮะ เหมือนตัวนี้มันจะมีปัญหา ผมก็เลยยกออกมาดู เดี๋ยวเรามา ดูผลลัพธ์ซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ระบบมันใหญ่มากจริง นะ อันนี้เป็น โมดูลบลูทูธ บลูทูธอ่ะ พวกนี้นะผมซับซ้อนมากจริงๆนะฮะ ยิ่ง ระบบใหญ่ยิ่งทำให้การซ่อมเนี่ยมันยากมากๆเลยนะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมาเปิดไฟดูนะ เปิดเครื่องดู โอเค นี่นะครับ ขึ้นฮัลโหลละ ไฟแดง สถานะไฟเข้านะครับ อ้าว ทุกคน ไฟสีฟ้าขึ้นแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ขึ้นเฉพาะไฟแดงนะครับ ดูซิว่ามันจะตัดไหมนะ ตอนนี้ขึ้น stop volume เรา ปรับได้ เฮ้ย เฮ้ย มาถูกทางแล้วครับ อันนี้ไฟลบสิบสองโวลต์นะครับ มาจากชุดนี้ อืม เหมือนจะโอเคนะครับผม อันนี้เป็นชุด ชุดของระบบเสียงนะฮะ ชุดนี้ เดี๋ยวต้องลองหา อะไหล่ตัวนี้มาใส่ดูครับผม ตอนนี้คือเครื่องไม่ ไม่ตัดแล้ว ไม่โปรเทคแล้วนะตอนนี้ ว้าว เป็น นิมิตหมายที่ดีครับผม เป็นสัญญาณที่ดี ว่าเราจะทำได้นะฮะ เพราะว่าถ้าไม่ตัด ก็ถือว่าโอเคมากเลย ตอนนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้น Check Wiring Speaker มันยังฟ้องว่า ชุดขยายมีปัญหานะครับ มันบอกให้กลับไปเช็คตัวชุดขยายหน่อย ว่ามันเป็นเพราะอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเทสไปพร้อมๆกันนะครับว่า เราต่อ ใส่อุปกรณ์เข้าไป แล้วมาต่อสายลองดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นฟ้อง เช็ค เอ่อ wire speaker ไหม แต่ตอนนี้คือไม่ตัดแล้วนะฮะ โชคดีมากนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวไป หาอะไรมาเปลี่ยนแล้วก็มาเทสไปพร้อมๆกันครับผม
ว้าวทุกคนครับตอนนี้ก็คือ เราเปลี่ยนอะไรใหม่เข้าไปแล้วนะครับสำหรับตัว ชิปขยายเสียงตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า มันจะ เป็นดังที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับว่าเสียงจะมีครบแล้วก็ ไม่มีสัญญาณบ่งบอกอะไรว่ามีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กลองดูนะครับผมว่าที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยเวลาเสียบปลั๊กมันจะขึ้นไฟสีแดงแวบหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะเปิดเครื่องนะครับ เห็นไหมครับขึ้นไฟสีแดง เดี๋ยวต้องรอดูสักพักว่า นี่มันต้องขึ้นแบบนี้เลยครับผมเห็นไหมฮะ ไฟสีฟ้าขึ้นเต็มทุกดวงนะครับ ก่อนหน้านั้นก็คือขึ้นแค่ประมาณสาม สาม สาม สามหลอดนะแต่ตอนนี้ขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับ หกหลอดนะครับผมทั้งหมด นี่มันต้องเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ทุกอย่างโอเค ถือว่าโอเคแล้วถ้าไม่มีคนขึ้น นี่ระบบของเขานะครับ ดูด้านหน้าดูด้านหน้า มาเท่มากเลยครับผมรุ่นนี้ ชอบมากเลย นี่ โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา ไปประกอบเครื่องดีๆแล้วก็ไปทดสอบระบบการทำงานของเครื่องดูก่อนนะครับผมว่าที่เราทำมาเนี่ยมันจะสมบูรณ์แบบไหมใช้งานได้ปกติทุกฟังก์ชันไหมนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผม ไปเลย ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้ทำการ set up นะครับต่อลำโพงนะฮะต่อสาย ทุกอย่างเข้ากับตัวระบบของเครื่องแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันดูว่า มันจะใช้งานแบบ perfect หรือเปล่าสมบูรณ์แบบหรือเปล่านะ เพราะว่าที่เราทำไปก็เยอะพอสมควรนะครับผมในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ มีปัญหาที่ตัวเมนบอร์ด เราก็เลยทำการแก้ไขไป เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นตัวเมนบอร์ดตัวชุดขยายชุดจ่ายไฟนะครับสำหรับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นดูครับเปิดเครื่องครับ นี่ขึ้นฮัลโหลแล้ว ว้าว โลโก้เหมือนสมาร์ททีวีเลยเมื่อกี้นะครับผม น่าใช้ไอคอนตัวเดียวกันนะ จี ยู ไอ ตัวเดียวกัน นี่เห็นไหมฮะ Samsung Application นะครับ ตอนนี้ที่ตัวเครื่องจะไม่ขึ้นโชว์ว่า เช็ค speaker แล้วนะครับผม เพราะว่าตัวเนี้ยมัน connect ได้ปกติทุกอย่างแล้วนะครับผม ไม่มองว่า ตัวชุดลำโพงชุดขยายมีปัญหานะฮะ ตอนนี้ ก็คือ หนึ่งละผ่านแล้วไม่เช็คว่า wire speaker ทีนี้ ดูซิว่าเสียงมันจะ มีไหม เดี๋ยวลองกับแผ่นนี้เลย ดูสิครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะฮะ เดี๋ยวลองแผ่น Blu-ray ดูนะครับผม ปึ๊บ นี่ รีโมทก็ใช้ได้นะฮะ อ่านเร็วครับตัวนี้ ว้าว ภาพสวยคมชัดมากครับ นี่นะครับ ระบบเสียงสมจริงนะครับ คือระบบทุกอย่างนะครับผม ก็คือตอนนี้ มันมีทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะครับ คู่หลังก็จะเป็น ตัว มันเชื่อมกับตัวนี้ มันมีกล่องบลูทูธด้วยครับผม กล่องนี้สำหรับ ขยายชุดหลังนะครับ คือคู่นี้ นี่นะครับ นี่ครบเซตเลยซับวูเฟอร์นะครับ center ตอนนี้ เสียงออกครบทุกอย่างเลยครับผม ว้าว ตอนนี้คือเครื่องใช้งานสมบูรณ์แบบครับ นี่นะฮะ ดูหนังนี่ก็หึมมากสำหรับเซตนี้นะครับผม สวยเลยนะฮะ
The forest of Pandora hold many dangers.
นี่ ภาพสวยคมชัดเหมือนเดิมนะครับ เสียง ไม่ต้องพูดถึงครับ
But the most dangerous thing about Pandora is that you may grow to love her too much.
เต็ม ระบบแน่ โอเค อีกโหมดนึงนะผมที่ผมจะต้อง test นะครับผมก็คือ โหมดบลูทูธนะฮะ เดี๋ยวเรามา test กับบลูทูธลองดูนะครับว่าเครื่องใช้งานปกติไหมนะครับ
We sing the song chords to remember
ทำงานครบทุกฟังก์ชันหรือ เปล่านะครับสำหรับตัว
each beat, a story in our life.
Samsung Home Theater ชุดนี้นะครับผม
Beat for the birth of our son.
The beat when we adopted our daughter, Kitty.
โอเค เดี๋ยวจะเปลี่ยนโหมดนะครับผม ถ้าเราต้องการเปลี่ยนโหมดนะฮะ เรากดที่หน้าเครื่องก็ได้นะ ปุ่มฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ เราก็หาคำว่า บลูทูธ นะครับ เอฟ เอ็ม นี่ครับ บลูทูธ เครื่องนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับตัว บลูทูธ นะครับผม อันนี้ นี่นะฮะ เชื่อมต่อ iPad แล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเทสเสียงกันดูครับ เราใช้รีโมทหรือว่ากดที่หน้าเครื่องก็ได้นะครับ
It was dark and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands,
เสียงดีมากครับผม
they're strong, but my knees they fall too weak. Stay in your arms.
ถ้าได้เซตนี้ก็คือกระเหิมแน่นอนนะครับผมสำหรับดูหนังแล้วก็ฟังเพลงเนี่ยเหมาะมากเหมาะเหม็งมากนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับตัว Samsung นะครับผม Home Theater ชุดนี้นะครับ เป็นรุ่นอะไรล่ะ โอ้ชื่อยาวมากครับผม Samsung Home Theater ชุดนี้นะครับ ระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับผม ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เป็นรุ่น เอช ที เอส เอฟ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ เดี๋ยวขึ้นโชว์ เพราะว่าชื่อยาวมากนะฮะซีรีส์นี้นะครับผม สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วครับผมสำหรับ Samsung ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม หรือพี่ๆท่านไหนเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับ เครื่องเสียงมีปัญหาอยากจะส่งซ่อมตรวจเช็คนะครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ มีอะไรรองรับไหมนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ ของเรานะครับผม เดี๋ยวมีแอดมินเข้าไปตอบให้นะครับผม ก็ช่วงนี้อาจจะต้องจองคิวหน่อยนะครับ เพราะว่าคิวงานผมค่อนข้างแน่นครับผม อีกอย่างแต่ละเครื่องที่มาในก็มีแต่เครื่องยากๆทั้งนั้นเลยนะ ถึงแม้เราจะมีทีมช่างก็ยังไม่พอต่อความต้องการของพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม โอเค แต่เราก็จะทำให้มันดีที่สุด รวดเร็วที่สุด สมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับเครื่องที่ส่งมาซ่อมนะครับผมสำหรับคลิป Samsung เครื่องนี้นะ ก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
Be waiting for in the lavender radio. I can't help myself.